การ์ตูนล้อการเมืองมาแล้วค่ะ ไปเริ่มกันเลยกับเรื่อง Talk of the Town เน่เน่รู้หรือเปล่าเนี่ยว่าไทยเสียแชมป์ขายข้าวไปแล้วนะ แกเป็นชาวนาไม่เสียใจหรอกเหรอ
โอ้ ฉันไม่เสียใจหรอกจ้า
โห ทำไมถึงไม่เสียใจล่ะ
อ้าวอะโธถึงจะเป็นแชมป์ผมก็ยากจน เสียแชมป์ผมก็ยังยากจนอยู่ดีแหละ
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ คนจนมีเสียงไหมครับ มีอะไรให้ทำไหมครับ มีงานให้ทำไหมครับ เส้นไม่ใหญ่ไม่โตโลไม่มีจะโชว์แต่งตัวก็ไม่โก แต่ไม่โปนะครับ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ คนจนมีเสียงไหม
อาจารย์เห็นหรือยังคะ ความอัดอั้นตันใจของชาวนา อ้าว ผู้มีอันจะกินทั้งหลาย กรุณาให้ชาวนาได้ลืมหูลืมตาบ้างเถอะค่ะ ต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนี่ก็ Talk of the Town ไม่แพ้กันค่ะ เน่เน่เน่ไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไปเร็วไปเร็วไปดูเขาดิ้นกันเร็ว
หอ ดิ้นเพราะว่ามีงานเปิดเพลงเหรอพร้อม งานรื่นเริงใช่ไหม
ลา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 วเขาเรียกกันว่า ดิ้นเฮือกสุดท้ายนะ
โอ้ นั่นมันกิจกรรมตามหาชายชุดดำของพรรคประชาธิปัตย์นี่
<laughs> อ้วนผอมแซวอย่างนี้หญิงเล็กก็คิดว่ามีกิจกรรมอะไรที่คึกคืนกันซะอีกที่ไหนได้ อ้าวอ้าวอ้าวก็เฮือกสุดท้ายแล้วนี่เนาะชิ ต่อกันที่กระตุกหนวดถอนขนโดยกระป๋องกันนะคะ
ถุงทรายอุดบ่อพักท่อระบาย เป็นเทคนิคการระบายน้ำใช้ได้ผลมากว่า 20 ปีแล้วนะ ถ้าน้ำท่วมเนี่ยต้องโทษคนเอาออกเลยละ
บักบักโอ้นายครับคำพูดนี้ฟังเหมือนเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นเลยนะครับ
อ้าว ก็มันเป็นเทคนิคการระบายน้ำลาย ใช้ได้ผลมาแล้วกว่า 60 ปีเชียวนะ
<laughs> ว้าอยากจะขำเป็นภาษาอิตาลี เรียกเสียงฮาได้ทุกวันเลยนะคะเนี่ยเอาล่ะค่ะ ปิดท้ายกันที่ภาพจากโซเชียลเน็ตเวิร์กไปดูกันค่ะ ว่าวันนี้นำเสนอเรื่องอะไรนะ โอ้นายจะทำอะไรนะโดเรมอน โอ้ก็นี่ไง time machine เราจะพาสลิมกลับไปก่อน 2475 กับพวกนี้ไม่อยากเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ชอบคิดว่าคนอื่นเป็นเจ้าของประเทศเรื่อยเลย ฮิฮิฮิส่งกลับไปเลย แม้ถ้ามี time machine ได้จริงๆ ก็คงจะดีนะคะเนี่ย สำหรับวันนี้หมดเวลาของการ์ตูนล้อการเมืองแล้วนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ